พี่น้องคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับ 2560 เป็นฉบับปราบโกงจริงไหมครับ ก่อนจะไปตอบอันนั้นผมถามว่า ถ้าคุณบอกว่ารัฐธรรมนูญ 60 เป็นฉบับปราบโกง ปัจจุบัน พรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาล ตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ และพรรคของลุงตู่ ก็ได้คะแนนน้อยลงเรื่อยๆ ถ้าเราบอกว่าปราบโกงก็แปลว่าปราบคนที่ประชาชนไม่เอา ทราบหรือยังครับว่าถ้าอย่างนั้นรัฐธรรมนูญปี 60 ปราบใคร ไปฟังอาจารย์มีชัยกันครับ
แต่เป็นการร่างเพื่อไปใช้กับคนทั้งประเทศ
แปลว่าฉบับนี้เป็นการร่างที่ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมแต่เกิดจากการว่าจ้างให้คนคนนี้ไปร่างให้ใช่ไหมครับ
ผมก็ต้องถามไถ่ว่า แล้วคสช.มีกรอบหรือมีความคิดอย่างไร
ผู้จ้างคือคณะคสช.ซึ่งยึดอำนาจจากประชาชน ก็เลยทำให้ ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วม ในการแจกโจทย์ให้ผู้รับโจทย์นั้นใช่ไหมครับ
ประการที่หนึ่งก็คือ ให้ร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นที่ยอมรับนับถือของสากล
กระบวนการเลือกสว แบบที่คุณทำครับ มีสากลที่ไหนเขาทำกันครับ
แต่ในขณะเดียวกันต้องสอดคล้องกับสภาพปัญหา ประเพณีวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของประเทศไทยและคนไทย ที่มีอยู่หรือเป็นอยู่
งั้นคุณต้องตอบก่อนว่า วิถีชีวิตสภาพของสังคมไทยที่เป็นอยู่นั้น เหมาะสมกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจริงๆเหรอครับ
2. ให้มีกลไกที่มีประสิทธิภาพในการปฏิรูปและสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นให้ได้
แล้วปัจจุบันผ่านมา7 ปีแล้วครับ ความปรองดองได้เกิดขึ้นจริงไหมครับ แล้วการปฏิรูปได้เกิดขึ้นจริงไหมครับ ก็เห็นอยู่นี่ครับว่าก่อนหน้านั้นนะปฏิรูปตำรวจ ขนาดมีกฎหมายพิเศษนะครับปฏิรูปยังไงก่อน
3. ให้มีมาตรการป้องกัน ไม่ให้การเมืองใช้อำนาจแสวงหาประโยชน์ เพื่อตนเองและพวกพ้อง
กฎหมายก็เลยกันกลุ่มคนที่ เคยปฏิวัติรัฐประหารก่อนหน้านี้ ออกจากระบบใช่ไหมครับก็เห็นอยู่ครับว่า ไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐ หรือพรรครวมไทยสร้างชาติที่เคยมีคะแนนเสียงมากมายจากลุงตู่ก็หายไปนี่คือระบบที่คุณสร้างไว้ในการกีดกันคนที่คุณว่าใช่ไหมครับ
โดยใช้เงินแผ่นดินไปอ่อยเหยื่อกับประชาชนเพื่อสร้างความชอบธรรม
แล้วมีระบบที่ห้ามมิให้ใช้กองกำลัง มาสร้างอำนาจขึ้น และอาศัยประชาชน สนับสนุนเพื่อสร้างความชอบธรรมด้วยไหมครับ ก็เห็นมีอยู่นี่ครับ หลายคนยังคิดถึงลุงตู่ผู้กระทำการรัฐประหารโดยล้มล้างเปลี่ยนแปลง รัฐธรรมนูญ ซึ่งในกฎหมายเรียกว่ากบฏ
โดยมิได้มุ่งหมายให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขในระยะยาว
แต่ว่าจะต้องมุ่งหมายให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขในระยะสั้นในระยะปัจจุบันก่อนด้วยถูกไหมครับ แล้วถามว่า นโยบายอะไรที่จะสามารถทำให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขในปัจจุบันได้ ผู้ร่างไม่คิดถึงหรอครับ
จนเกิดความเสียหายแก่ประเทศชาติอย่างร้ายแรง และเกิดวิกฤต ที่หาทางออกไม่ได้
คำถามคือว่า เงินณปัจจุบัน เรามีต้นทุนในการ ต้องจ่าย ทั้งดอกเบี้ยทั้งเงินกู้ แล้วรัฐบาลชุดไหนครับที่ไปปล่อย เงินกู้โดยไม่คิดดอกเบี้ย และไม่มีโทษ ในการกระทำให้เกิดความเสียหายต่อรัฐ
4. มีแนวทางขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบอย่างได้ผล
อันเนี้ยต้องขอบคุณมากๆเลยครับ ก็จะเห็นได้ว่าการขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบอย่างได้ผล ก็คือ ปิดสวิตช์3ปอ ถูกไหมครับ
5. ให้สร้างกลไกที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชน ในอันที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศ
นี่แหละครับการตรวจสอบถ่วงดุลที่มีประชาชนเป็นผู้เลือกตั้งสสเข้าไป ก็จะเห็นได้ว่า เขาเอาใครเขาไม่เอาใคร แต่ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็คือว่า แล้วสวที่จะเข้าไปตรวจสอบถ่วงดุลเลือกองค์กรอิสระก็ดี ไป กำกับการบริหารราชการแผ่นดินไปถ่วงดุลกับการ ร่างกฎหมายของสสก็ดี คุณให้สวที่มาจากการเลือกกันเอง ของกลุ่มประชาชน ที่ผ่านมาหลักหมื่นคน ไปถ่วงดุลกับสสที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ที่มีหลักหลายล้านคน คุณว่าสมการแบบเนี้ย สากลเขายอมรับไหม แล้วประชาชนมีส่วนร่วม กับการได้มาของสวจริงๆเหรอครับ ท่านก็เป็นประธานวุฒิสภามาหลายรอบหลายสมัย ช่วยประเมินและตอบให้ผมหน่อยว่าหลังจากที่ผ่านมาแล้วสวที่ เป็นระบบที่คุณทำขึ้นมา ต่างประเทศเขาจะเอาไปใช้ไหม ย้อนกลับไปที่ข้อหนึ่งว่า ถ้าสากลยอมรับเขาควรจะต้องทำ แต่เป็น Guinness Book ที่ควรจะต้องจารึกถึงระบบสวที่คุณพัฒนาขึ้นครับ
และร่วมกันรับรู้และรับผิดชอบต่อความเจริญและการพัฒนาประเทศและสังคมโดยรวม
คุณทราบไหมครับว่า รัฐบาลชุดนี้ ที่มาทำงานหรือทำหน้าที่ จากรัฐบาลชุดก่อน ที่มาจากการเลือก ของสว ที่คุณกำหนดว่า สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้ สร้างภาระหนี้ให้กับรัฐบาลชุดนี้ เป็นจำนวนเท่าไหร่ แล้วเกิดภาระว่าจะไม่สามารถดำเนินนโยบายที่ให้ไว้กับประชาชนได้ เนื่องจากข้อจำกัดจากภาระหนี้ที่รัฐบาลเดิมก่อไว้ ขอบคุณครับ